ตั้งเซียฮวด Check in
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กิฟค่ะ
อาร์ตครับผม วันนี้มาพบกับเราสองคนกับรายการตั้งเซฮวด
เช็คอินค่ะ
เช็คอิน
วันนี้เราสองคนอยู่กันที่ร้านไหนคะน้องอาร์ต
ครับสำหรับวันนี้นะครับผมเราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบ้านฉันครับผม
ค่ะ นอกจากมีก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ ด้านในเนี่ยก็ยังจะมีคาเฟ่อีกด้วยนะคะ
ส่วนบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไง และแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครตามเราสองคนเข้ามาดูเลยครับ
ตามเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ภายในร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับแขกรับเชิญของเรากันเลยนะคะ นั่นคือน้องหมิวสาขาบางเลนนั่นเองค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะเซลล์หมิวนะคะมุทิตามีถาวรค่ะเป็นที่ปรึกษาการขายนะคะอยู่ที่สาขาบางเลนค่ะ
ค่ะ
วันนี้มาไกลจากบางเลนเลย อันนี้อยากให้คุณพี่หมิวอะครับผมแนะนำหน่อยว่าสาขาบางเลนตั้งอยู่ตรงไหนของอำเภอบางเลนครับ
สาขาบางเลนนะคะอยู่ใกล้ๆติดกับอำเภอบางเลนเลยค่ะนะคะโซนนั้นก็จะมีใกล้ๆกับทุ่งบัวแดงทุ่งบัวแดงอีกที่หนึ่งค่ะหาไม่ยากค่ะหรือว่ามาตาม
อืมค่ะ อืมค่ะ
map ก็ได้หาง่ายใช่ค่ะ
search ก็เจอเลยค่ะ
แล้วพี่หมิวมาเป็นที่ปรึกษาด้านการขายเนี่ยครับผมนานเท่าไหร่แล้วครับผม
สำหรับที่ปรึกษาการขายเต็มตัวนะคะเพิ่งจะได้2ปีเต็มค่ะ
ค่ะ อืม2 ปีเต็ม
ค่ะ
แสดงว่าก่อนหน้านี้ทำอะไรมาก่อนเอ่ย
สองก่อนหน้านี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์ค่ะดูแลลูกค้าคอยให้ข้อมูลลูกค้าค่ะ
อืม CR ของเรานี่เองนะคะ
ค่ะ
ก่อนนั้นคือเป็น CR มาก่อน แล้วทีนี้เจ้าที่ปรึกษาการขายอะค่ะ
ค่ะ
ระหว่างที่ปรึกษาการขายกับเจ้าหน้าที่สัมพันธ์ลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ การทำงานเนี่ยมีความแตกต่างยังไงบ้างไหมคะ
แตกต่างกันไหมก็ไม่ค่อยแตกต่างนะคะเพราะว่าจะต้องให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์แล้วก็ข้อมูลต่างๆที่ลูกค้าสอบถามมาคล้ายๆกันค่ะ
ค่ะ อือฮึค่ะ
แต่
ครับ
อืม
จะแตกต่างในเรื่องของการดูแลนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะช่วงเวลา
อื ม อ๋อแล้วงี้เรามีการดูแลลูกค้ายังไงบ้างอะคะน้องหมิว
ดูแลลูกค้าอย่างไรบ้างก็ไม่มีจริงๆแล้วไม่มีอะไรนะคะก็แค่เต็มที่กับลูกค้าค่ะลูกค้าต้องการข้อมูลตรงไหนแล้วก็แค่หาให้ตรงความอ่าใช่ตรงความต้องการลูกค้า
อืม หาข้อมูลให้ลูกค้าชัดเจนข้อมูลด้านผลิตภัณฑ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
การดูแลดีแบบนี้นี่เองนะคะทำให้คะแนน SSI ของน้องหมิวเนี่ยได้ข่าวว่าเต็ม10ทุกคะแนนเลย
ใช่ค่ะ
อืมและในส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ ลูกค้าในโซนบางเลนเนี่ยค่ะเป็นลูกค้ากลุ่มไหนนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ใช้รถเป็นรถรุ่นไหนยังไงบ้างคะน้องหมิว
ค่ะจริงๆแล้วโซนบางเลนเนี่ยมีหลากหลายกลุ่มนะคะแต่ว่าหลักๆที่หมิวขายนะก็จะเป็นกลุ่มพวกเกษตรกรเลี้ยงกุ้งแล้วก็จะเป็นพวกโซนโรงงานเพราะว่าแถวนั้นจะเป็นโรงงานเยอะ
ค่ะ อืม โซนโรงงานค่ะเป็นโรงงานเยอะอืมค่ะแล้วเป็นรถรุ่นไหนยังไงอะคะน้องหมิว
อ่าค่ะ ที่ขายก็ถ้าเป็นกลุ่มเกษตรนะก็จะเป็นแถวนั้นจะเลี้ยงกุ้งกันใช่ไหมคะก็จะเป็นพวกรถตอนเดียวเสริมคอกเสริมแหนบอะไรอย่างนี้นะคะแต่ถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าโรงงานลูกค้าบริษัทเนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่
ค่ะ อืม อืมค่ะ ค่ะ
สี่ประตูไปยัน MU-X เลยค่ะ
อืมมีทุกรุ่นเลย
ใช่ค่ะหลากหลาย
ค่ะ ค่ะแล้วในช่วงตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรยังไงบ้างคะน้องหมิว
สำหรับตอนนี้โปรโมชั่นนะคะก็ จะเป็นในเรื่องของการดาวน์น้อยจะเน้นดาวน์น้อยแล้วก็ผ่อนสบายผ่อนนานนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกโปรแม็กแต่งแม็กแต่งซิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็เป็นที่นิยมแล้วก็จะเป็นพวกรถคอกรถคอกเรามีบริการให้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืมก็คือเป็นรถพร้อมใช้งานเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่งครบออกจากศูนย์โชว์รูมเลยค่ะ
อืม ค่ะโอเค
ครับผมแล้วก่อนจะไปวันนี้นะครับผมอยากให้พี่หมิวฝากช่องทางการติดต่อนะครับเผื่อลูกค้าสนใจโปรโมชั่นรถจากพี่หมิวครับ
ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะถ้าลูกค้าท่านไหนที่ต้องการที่จะออกรถกับหมิวนะอันนี้เป็นเพจของหมิวเองนะคะก็ชื่อเซลหมิวอีซูซุตั้งเซลฮวดนครปฐมสาขาบางเลนนะคะหรือโทรมาที่เบอร์
ค่ะ ค่ะ
0923484974 ได้เลยนะคะ
ค่ะตามช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้เลยนะคะ
ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่หมิวนะครับผมที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญในการพูดคุยกับเราวันนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
และก็ขอบคุณสถานที่สวยๆนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบ้านฉันนะครับผมส่วนเส้นทางและแขก
ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวจะแนบไว้ท้ายคลิปให้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่มีคำถามนะคะหรือว่ามีร้านแนะนำนะคะอยากให้เราไปเช็คอินนะคะก็สามารถที่จะทัก
ค่ะ
inbox หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับในคลิปหน้าเนี่ยเราจะไปเช็คอินกันที่ไหนนะคะก็อย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้เราทุกคนสวัสดีค่ะ